รวมสายพันธุ์นกที่สวยที่สุดในโลกภาคสอง
บอกได้เลยว่าไปต่อกันแบบเร็วๆเลยครับพี่ดิก
อืม อ้ายเร็วเกิน <chuckles>
เร็วไปอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม เริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ นกคาร์ดินัลแดงค่ะพี่นิกเจ้าตัวนี้นะฮะจากภาพจะเห็นได้ว่ามีลักษณะแบบแดงเพลิงเลยค่ะ
อืม ใช
เขาเขาเรียกว่าเป็นนกบาทหลวง
่ อ้าว ยังไงอะสงบนิ่งๆเหรอ
อ่าเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวผู้เขาบอกว่ามีสีแดงสดนะคะกระหม่อมชี้ตั้งมีขนสีดำบริเวณหน้าจนถึงคอ
อา ค่ะ
เขาบอกว่าอ่ามองเผินๆจะจะคล้ายนกที่กำลังสวมชุดคลุมของบาทหลวงในนิกายโรมันคาทอลิก
อืม อ
อืมเขาอาจจะสวมชุดแบบนั้น
ืมอะมา มาสารภาพบาป <laughs>
ไม่ได้ค่ะหนูเป็นผู้ที่ทำความดีนะคะ
อา โอเค
น้อย <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ตัวต่อไปตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมดูจากภาพสวยมากนี่คือนกเป็ดน้ำแมนดารินค่ะเป็นนกชนิดหนึ่งในจำพวกเป็ดนะคะอยู่ในวงนกเป็ดน้ำนั่นเอง
อื ม ค่ะ อืม ใช
และยังเป็นสัตว์สิริมงคลของชาวจีนด้วยนะ
่ โอ้โฮใช่เวลาที่บางทีเขามอบของขวัญให้กันน่ะค่ะ
อืม
มันจะมันจะ
อ่า
จะมีเจ้านกเป็ดน้ำนี้อยู่ แล้วพี่ชอบความแบบสี
อุ้ย
ขลิบสีของขนเขาอะ
ใช
ในหนึ่งตัวจะมีหลายสีมากแล้วก็ในแต่ละสีจะมีความโดดเด่น
่ ถูกต้อง
แล้วพอรวมตัวกันแล้วอะ
ใช่ค่ะ
มันลงตัวมากคุณผู้ชม
และนางก็เลยได้เข้าไปอยู่ในนกที่มีความสวยที่สุดในโลกเลยค่ะพี่เน็กนะคะและที่หนูอืมชอบมากคือ
อ๋อและที่สำคัญ อา
นางเป็นนกที่มีแบบรักเดียวใจเดียวมีคู่แบบตัว่เดียวไปตลอดชีวิต
ใช ใช่ อื
ฟังไว้นะคะอย่างนี้
ม <laughs> จ้ะ <chuckles>
<laughs> ตัวต่อไปตัวนี้ไม่ติดอันดับไม่ได้เลยค่ะพี่เน็กเจ้านกปักษาสวรรค์ทานาเกอร์ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ นี่ต้องยกให้เขาเลยในเรื่องของลวดลายความสวยงาม
อืม ถูกต้อง
สีสันในแต่ละสายพันธุ์ที่แยกย่อยออกไปอีกนะคุณผู้ชมขา
อืม ใช่
คือ <tsk> โดดเด่นน่ะอืมอืม
และซับซ้อนเขาบอกว่าเป็นนกที่มีสีที่ซับซ้อนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนสะโพกสีเหลืองนะคะสีแดงสีส้มโดยขนส่วนใหญ่บนลำตัวจะเป็นสีดำมีถิ่นอาศัยในป่าเขตร้อนนะคะบริเวณภาคเหนือตะวันตกของลุ่มน้ำแอมะซอนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะสำเนียงได้ไหม
อา ได้ต่อ
โอเค และสุดท้ายค่ะพี่นิกอันนี้เราเห็นกันบ่อยมากและน้องสวยจริงๆต้องยกให้นี่คือนกยูงค่ะ
บ่อยเหรอ เดี๋ยวเนี้ยก็ไม่ค่อยเห็นนอกจากจะไปสวนสัตว์
เอายาก
ใช
จริงๆค่ะพี่นิก่แต่เวลาจิมเคยได้ไปเห็นเวลาที่เขาแบบมีการรำแพนหรือว่าแผ่ขยายหางของเขาออกมาซึ่ง่สวยมากไม่ได้แผ่ธรรมดานะแผ่เสร็จปุ๊บแล้วก็มีการเขย่าแบบ
อืม ใช อา ใช่ ๆ ๆ อวดโฉม อวดโฉม พอก่อน <chuckles>
อย่างเงี้ยอ๋อไม่บอกมองฉันสิแต่จริงๆอ่ะน้องน่าสงสารเพราะว่ามีการล่าเพื่อที่จะเอาหางของเขาเนี่ยไปทำเครื่องประดับ
ใช่ๆ ทำไม? ไปทำเครื่องประดับใช่มาขายอะไรงี้
มันเลยทำให้เหลือน้อยลงมากๆเลยพี่นิกอืม
ใช่ถูกต้องๆ อะ นี่คือสายพันธุ์ของนกที่สวย และยังมีอีกเยอะมาก
ค่ะ
ๆ นะคะสำหรับนกไม่ว่าจะเป็นนกกระจิบกระจอกก็มีความสวยในตัวนะเธออื
ใช่ สวยในแบบของเขาใช่น่ารักฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือมองเขาอนุรักษ์เขาแล้วก็ดูเขาแบบว่าด้วยความเมตตาจริงๆอ้าวหนูหนูเป็นนางฟ้าพี่นิก
ม สวยจ้ะ อา จ้ะ